ปักธงชัยวันนี้ น้ำลดเห็นตอผุด แต่ที่นี่น้ำลดเห็นตอซังครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมาถ่ายคลิปตั้งแต่น้ำท่วมมา 5 วันแล้ว น้ำเพิ่งลดระดับลงเป็นสัญญาณที่ดีครับ ผมถ่ายคลิปมาให้พี่น้องดูโดยภาพรวมๆนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไม่สบายใจกับพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมครับ บอกว่าน้ำลดยัง ผมก็เลยถ่ายมาให้ดูครับ พี่น้องที่เป็นห่วงอยู่ ก็สบายใจได้ครับ เพราะทางการเขาก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับ และอีกในไม่ช้าคงจะเข้าสู่ภาวะปกติครับ สบายใจได้ครับบันทึกภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์และความทรงจำไว้ครับ เมื่อน้ำลดเป็นสัญญาณที่ดีครับ แต่ว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีกับชาวนาครับ เพราะว่าข้าวเริ่มเน่าครับ เห็นแต่ตอซังครับ โบราณท่านกล่าวว่าน้ำลดเห็นตอผุด แต่ที่นี่น้ำลดเห็นตอซังครับ พื้นที่นี้กว้างขวางมากครับ ประมาณ 2,000 ไร่ครับ น้ำท่วมเกือบหมดครับ น้ำเริ่มท่วมคืน 18 ถึง 22 ตุลาคม 63 รวม 5 วันแล้วครับ คาดว่าอีก 2-3 วันคงจะหมดครับ แต่ว่าข้าวก็ตายก่อนครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ